วันนี้อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน ได้มะละกอกับพริกหยวกมาค่ะ จะทำกระบองจ่อนะคะ มะละกอชุบแป้งทอด ในน้ำจิ้ม ของพริกหยวกค่ะ นี่เป็นตัวช่วยนะคะ ที่จะให้มะละกอของคุณกรอบอร่อย forever เลยค่ะ หลังจากคุณปอกมะละกอเสร็จก็ชักเป็นเส้นๆนะคะ เหมือนเราตำส้มตำอะค่ะ แล้วก็เอามาแช่สารส้มค่ะ นะคะ น้ำสารส้มเนี่ยจะทำให้มะละกอคุณกรอบได้นานเลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ แช่ไว้สัก ครึ่งชั่วโมงก็ได้ค่ะ นะคะ แล้วเขาจะกรอบ ถ้าจะให้ดีก็ เข้าตู้เย็นหน่อยนะคะ ไม่ต้องช่องแข็ง ช่องธรรมดาเนี่ยค่ะ แล้วพอเราเหลือแล้ว เราก็สามารถจะเก็บ ไว้ได้นานในถุงที่สูญญากาศนะคะ เอาใส่เข้าไปจะเอาเอ่อดูดอากาศออก หรือว่าทำพองๆแล้วแต่คุณเลยค่ะ แต่ต้องอากาศเข้าไม่ได้นะคะ ก็จะอยู่ได้นานเลยค่ะ เอามาผัดกับหมูก็อร่อย มาแกงก็อร่อยค่ะ มันละกอนี่คู่กับประเทศไทยเลยนะคะ คู่กับคนไทยด้วยค่ะ วันนี้เราใช้ซอสมะเขือเทศนะคะ จะได้อร่อยอร่อย ค่ะ เดี๋ยวที่เหลือนี่เราจะใส่ ถุง แล้วก็แช่แข็งไว้ค่ะ มะละกอดิบที่เราชักเป็นเส้นไม่ได้นะคะ เราจะเอาเศษเนี่ยมาหั่น แล้วก็เอาไปต้มรวมกับ มะเขือเทศค่ะ นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปปั่นค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นพริกหยวกนะคะ เอามาอบ air fryer ค่ะ เพื่อจะลอกเปลือกออก ถ้าใครไม่มีมะเขือเทศกระป๋อง มะเขือเทศเป็นลูกๆเนี่ย ต้องเอาไปทำให้สุก แล้วก็ลอกเปลือกออกนะคะ ไม่งั้นเขาจะไม่ ไม่เนียนนะคะ มันจะเป็นใบๆเลยอะค่ะ แล้วทานยากมาก มันติดเพดานนะคะ พริกหลังจากอบ air fryer แล้วนะคะ เอามา ลอกเปลือกออก แล้วก็ ขูดไส้ออกด้วยค่ะ เคี่ยวนะคะ เอาทุกอย่างปั่นเสร็จก็ ลงเคี่ยวในหม้อค่ะ จนน้ำงวดนะคะ แล้วก็เอามาไว้จิ้ม ได้ทุกอย่างเลยค่ะ ที่ของทอดก็ได้ ของปิ้งย่างได้หมดนะคะ ของต้มก็ยังได้ หน้าตาน่าทานไหมคะ อบ air fryer ค่ะ เกรียมไปนิดนึง แต่รับรองว่าอร่อยค่ะ เรียบร้อยค่ะ กระบองจ่อค่ะ น้ำจิ้มนี่ก็โรยถั่วลิสงป่นกับพริกขี้หนู แล้วก็ใบผักชีลงไปหน่อยนะคะ แล้วแต่ชอบค่ะ ไม่ชอบจิ้มเหมือน ketchup ก็ได้ค่ะ เห็นไหมคะ กระบองจ่อค่ะ อันนี้แก่ไฟไปนิดนึงนะคะ ส่วนเป็นชิ้นๆนี่ก็อร่อยเลยค่ะ มาอร่อยด้วยกันไหมคะ?